พร้อม ฮะ บ้านใหม่เสิร์ฟก่อน
เอาได้
อ้าวพร้อม
เบนพี่เบนจะฟาวพี่เบนจะฟาวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่ารับรับรับย่อรับย่อรับย่อรับ พี่เบนมองบอลครับพี่เบนมองบอลพี่เบนมองบอล ย่อครับย่อย่อ เร็วๆนะวิ่งเร็วๆนะบอลช่วยกันนะช่วยกัน เล่นลูกช่วยกันครับ
ตอนนี้นะครับการแข่งขันบอลวอลเลย์บอลสนามโอเวอร์นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รับลูกช่วยกันรับลูกช่วยกัน เอ พี่โชเสิร์ฟชัวร์พี่โช
ตอนนี้นะครับจะเป็นช่วงลังเลนะครับเดี๋ยวจะถือไปสนามวอลเลย์บอลด้วยนะครับ
เอ ดีมากดีมากโชว์ดีมาก
เสียเนาะ ไม่จากตีกองช่วยดีนั่นน่ะ
ดี
เอ่อตอนนี้สัญญาณไฟยังได้อยู่นะครับ ตอน
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถอยหลังรับลูกถอยหลังรับลูกถอยหลังรับลูก มองลูกมองลูกมองลูกช่วยกัน ระวังหลังระวังหลังโอเค
ฮัลโหล ขอสัญญาณดีเลยตอนนี้
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร รับลูกรับลูกรับลูก
ตอนนี้สัญญาณสัญญาณไมค์ถึงนะครับสัญญาณรีเลย์นะครับแสดงว่าโอเคอยู่
ช่วยกันช่วยกันดีดีข้ามแล้ว เอ๊ พี่เบนเสิร์ฟมันอยู่โรงเรียนเลยเสิร์ฟดีพี่เบนเสิร์ฟดี
ครูฟังคุณกับนักเรียนฟังนี้ไว้ที่ดังกันกัน
อ่าเอาใหม่ไม่เป็นไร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 เอาใหม่ เดี๋ยวพี่แดน
เยี่ยมเยี่ยม
ต่อไปเปลี่ยนพี่แดนเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนพี่แดนให้ครับครูเปลี่ยนพี่แดนให้ ข้ามแล้วข้ามแล้วดีดี พี่ยิวเสิร์ฟชัวร์นะพี่ยิวพี่ยิวเสิร์ฟชัวร์นะ
ตอนนี้สกอร์นะครับอยู่ที่ห้าเท่านะครับ
เย้ พี่เยียวเอาแรงกว่านี้หนะครับแรงกว่านี้หน่อยพี่เยียวแรงกว่านี้หน่อย มันเบาไปเมื่อกี้น่ะเบาไป พี่เยียวยังไม่เป่ายังไม่เป่า โอเค อันนี้เตือนลูกแรกนะคราวหน้าห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคะแนนคราวหน้า ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเยียวถอยหลังถอยหลังเออ โอเค
เลื่อนสกอร์มาหน่อยมันไม่เห็น
โอเค
หาเท่า
เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้แหละเยี่ยม เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ไปสิบลูกเลยเรื่อยๆ ดี อ้าวฟาวเหรอครับอ๋ออ๋อพาบอลพาบอลไม่เป็นไรพาบอล อ่ะไปครับไปไปบ้านโนนสวรรค์ได้ ถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังรับลูก ออกออกออก เย่ พี่เยี่ยมเสิร์ฟข้ามพี่เยี่ยมเสิร์ฟชัวร์พี่เยี่ยมเสิร์ฟได้ บ้านใหม่สู้
สู้
อ๋อยังไม่เป่ายังไม่เป่า ดีข้ามแล้วข้ามแล้ว นี่ตั้งดีๆสิเมื่อกี้นิกผิดนะพี่โรไม่ได้ผิดนะเมื่อกี้นิกผิดครับ ตั้งไม่ได้ก็ต้องสาบไปเลยตั้งไม่ได้ก็สาบไปเลย โอเคได้แล้วได้แล้ว